You see that man over there? Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. The blue one, the blue one. He's gonna be totally star.
Sorry, I got it. My bad.
Yeah, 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 sure, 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 sure.
Sorry, bro.
Yeah, yeah, that's okay, that's okay, bro. That's okay. ไม่เป็นไร
ตรงนี้แหละ
โอ้โห มึงลำรีบอะไรนะหนุ่ม
เป็นสายว่องไว
เฮีย ถ้ามันชนะน็อกเลยนี่กูให้กูให้ฉายาใหม่เฮียอาร์มินสามวิไอ้เฮีย
สาธุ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 
ไม่รอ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 ก่อน
มีเราอะ
เดี๋ยวดู นี่เขาบอกแล้วก็นี่นี่นี่มีของ โอ้ย อย่าโอ้ยยังก่อนไอ้หนุ่มยังก่อน ยังโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ เออต้องอย่างงี้เดี๋ยวไอ้หนุ่มเออไอ้ดาวดวงใหม่ไปเลย ไอ้เอลวินสองวิ ยัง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 สเต็ปมวยกูมาไอ้หนุ่มสเต็ปมวยกูมา เอ้ย นี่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  นี่น่าจะเอ้ยหลบจังนี่หลบแบบดิจิทัลดิจิทัล เออ อุ้ยอุ้ย คุณแชมป์บอกคุณแชมป์แล้วไงวะแชมป์แล้วไงวะ ตีตีเออ ตี เออ นานแหละนานแหละ my boy man นั่นแหละ my boy โบ เฮ้ยวันนี้น็อกแล้วเอาน็อกซะหน่อยไปเออน็อกซะหน่อยดิเอาสักแสนดิ เอาดิ เอาดิเอาดิเออเอาดิ เออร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 อเออลงก่อนลงก่อนนี่ ดิจิตอลใส่แบบดิจิตอลดิจิตอล ใส่แบบดิจิตอลดิจิตอลเฮ้ยหลบแบบดิจิตอลขี่แบบดิจิตอล นี่หลบแบบดิจิตอล ตีเออ แชมป์มาหนุ่ม เออสวยไม่ดอกหนึ่งเออเออ มีแชมป์แล้วใหม่แชมป์แล้วใหม่ครับแชมป์แล้วใหม่ครับมาคุยกันคุยกันด้วยหมัด เออตีเออ ใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนมองหน้าเม้มเม้มปากเม้มปากเม้มปากอยากซัด เม้มปากอยากซัดเม้มปากอยากซัดเออตอกสักหน่อยเออเพื่อสุขภาพ นี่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 รู้จักเปล่ารู้จักเปล่ามาดากัสการ์ นี่ดูดูดูเออตีศอกหน่อย เออดู หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล เออเตะแน่เตะแน่นอนนะครับโอ้โหหลบปิ้วปิ้ว แบบดิจิตอล เออบล็อกดีบล็อกเด่น โอ้ เออไม่ต้องรอแล้วไอ้เวน มึงฟู่ฟู่ฟี่ฟี่อะไรมึงไม่ใช่งูไอ้เวนเอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละเออเออบุกเข้าไป เออ เอ้ยคนไทยมาแรงน้อยเอาแม่งเลย เออปุ๊บ เออเรียกเขาหน่อย ใจเย็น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 รอก่อนไอ้หนุ่มเออใส่ไปไปตีเออตี ตี ไม่ใช่มึงไอ้คนไหน เฮ้ยหลบก่อน เออ ดีดีดีเอาอีก โอ้ยเออ เอ้ยเออตีตี เออ เอาโทษที เปล่ากดกดกล่อง เอ้ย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 มาเว้ยมาเว้ยใจเย็นใจเย็น เออ นี่นี่ ซ้ายซ้ายซ้าย เออ เอาหน่อยไอ้น้ำ ตี เออ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่นี่นี่เนาะ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยมันมึนแล้วโอ้ยอากาศมาแล้วอากาศมาแล้ว เอ้ย วู้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ไอ้นี่ต้องเจอลูกมาข้าไม่ถึงอะ นี่จำน้องนี่จำ เออ Let's go! Let's go! โอ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาเอาเหนื่อยเกินนี่หนุ่ม ไปเตะโดนอะไรวะอ๋อฟันยางหลุด ไอ้เบล ไอ้เบล
มันพยายามที่ออกเขาหลบได้
มึงก็เปลี่ยนอาวุธสิหนุ่ม
แล้วมันใช้อะไรนะไม่ใช่นะ เหนื่อยแล้ว อ๋อไม่นางป่วยด้วยเธอนางเป็นห่วง
อ้าว เอ้ย เวรกรรม อันนี้ป่วยเหรอ่ะ พ่อ
เป็นโรคกระเพาะแล้วก็ป่วย
โอ้โหมึงยังมาต่อยได้อีกสุดชิบหาย
นางบอกเมื่อวานจะจะตายอยู่แล้ว
โอ้ กูถามจริงนี่คนคนป่วย ป่วยก็อี ป่วยก็เหี้ยแล้วป่วยก็เหี้ยแล้ว คนป่วยไม่ต่อยอย่างนี้ คนป่วยไม่ต่อยอย่างนี้
ถ้านางไม่ป่วยอะนางต่อยหัก
ก็ได้แหละคนป่วยมันไม่ต่อยอย่างนี้
And gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we go to the judges' scorecard. All three judges scored this bout thirty to twenty-seven. Declare your winner by way of unanimous decision. Red corner, ตระกุดโทน บ้านแรมบ้า.